บทเรียนเปลี่ยนโลกด้วยการใช้เสียงของคุณจากโทนี่ มอร์ริสัน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องปลดล็อกสมอง ช่องที่เชื่อมั่นในพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเสมอ วันนี้ผมไม่ได้จะมาพูดถึงสูตรความสำเร็จแบบ 5 ขั้นตอน หรือเคล็ดลับการตื่นเช้า แต่เราจะไปเจาะลึกถึงหัวใจของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง หัวใจที่เต้นอยู่ในหน้ากระดาษของบุคคลสำคัญที่สุดคนหนึ่ง ในประวัติศาสตร์วรรณกรรมโลก โทนี่ มอร์ริสัน นักเขียนหญิงเชื้อสายแอฟริกันอเมริกันคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบล คำถามที่ผมอยากให้คุณตอบตัวเองในวันนี้คือ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า โลกนี้มันไม่ยุติธรรม คุณเคยรู้สึกเหมือนมีเสียงอยู่ในตัว ที่อยากจะตะโกนออกมา แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรให้เสียงนั้นทรงพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย โทนี่ มอร์ริสันไม่เพียงแต่ตอบคำถามนี้ แต่เธอได้มอบพิมพ์เขียวของการใช้เสียงให้แก่เราทุกคน เสียงที่จะไม่เพียงแค่บ่นหรือร้องขอ แต่เป็นเสียงที่จะสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา หัวข้อแรก การค้นพบเสียงที่แท้จริง ความเข้าใจผิดอันดับแรกที่เรามีเกี่ยวกับการใช้เสียงคือ เราคิดว่าเสียงของเราต้องถูกได้ยินด้วยจำนวนคนมหาศาล แต่มอริสันสอนเราว่า ก่อนที่เสียงของคุณจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ มันต้องเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองก่อน เธอเริ่มจากการเป็นผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันคนหนึ่ง ในช่วงเวลาที่เสียงของคนอย่างเธอถูกกดทับอย่างหนัก แต่เธอไม่ได้เลือกที่จะพูดตามที่คนอื่นอยากได้ยิน เธอเลือกที่จะขุดลึกเข้าไปในประสบการณ์ของตัวเอง ประสบการณ์ที่เจ็บปวด ซับซ้อน และเต็มไปด้วยศักดิ์ศรี แนวคิดคือ การพูดถึงสิ่งที่คุณเท่านั้นที่รู้จริง มอริสันไม่ได้พยายามเป็นนักเขียนผิวขาว ไม่ได้พยายามพูดในภาษาที่ราบรื่นสำหรับทุกคน เธอใช้ภาษาของเธอ มุมมองของเธอ และวัฒนธรรมของเธออย่างถึงที่สุด ซึ่งนั่นแหละครับที่ทำให้งานของเธอเป็นสากลและทรงพลัง ลองคิดดูนะครับ เสียงที่อ่อนแอที่สุด คือเสียงที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่เสียงที่ทรงพลังที่สุด คือเสียงที่สัตย์ซื่อต่อความจริงที่มันได้เผชิญหน้า หัวข้อที่ 2 พลังของการตั้งชื่อความอยุติธรรม โลกที่ไม่ยุติธรรมมักจะทำงานภายใต้ผ้าคลุมแห่งความเงียบและความสับสน พวกเขาไม่ต้องการให้คุณมีคำศัพท์ที่ชัดเจน เพื่ออธิบายถึงความเจ็บปวดที่คุณกำลังเผชิญหน้า แต่โทนี่ มอร์ริสันทำสิ่งที่ตรงกันข้าม ในนวนิยายของเธอ เธอไม่ได้แค่เล่าเรื่องความอยุติธรรม แต่เธอตั้งชื่อมันอย่างชัดเจน เธอตั้งชื่อให้กับบาดแผลทางประวัติศาสตร์ ตั้งชื่อให้กับอคติที่ซ่อนอยู่ ตั้งชื่อให้กับความรุนแรงที่ถูกทำให้เป็นเรื่องปกติ นี่คือบทเรียนที่สำคัญสำหรับพวกเราทุกคนครับ ก่อนที่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ คุณต้องเรียกชื่อมันให้ถูกต้องก่อน ถ้าคุณเรียกความอยุติธรรมว่า ความท้าทายเล็กน้อย พลังของคุณก็จะเล็กน้อย แต่ถ้าคุณกล้าเรียกมันว่า ระบบที่ล้มเหลว การกดขี่ที่ไร้ศีลธรรม หรือความเกลียดชังที่กัดกินสังคม คุณกำลังดึงเอาอำนาจนั้นออกมาจากเงามืด การใช้เสียงของโทนี่ มอร์ริสันคือการเรียกร้องความรับผิดชอบ ไม่ใช่การเรียกร้องความสงสาร การตั้งชื่อคือการสร้างความชัดเจนทางศีลธรรม ที่บังคับให้ผู้ฟังต้องมองเห็นความจริงที่พวกเขาเลือกที่จะเมินเฉย ดังนั้นแทนที่จะพูดว่าความยุติธรรมไม่มี มอริสันจะใช้ภาษาที่สร้างแรงกระตุ้น เป็นเครื่องมือการผ่าตัด หัวข้อที่ 4 การใช้ภาษาเป็นเครื่องมือผ่าตัด โทนี่ มอร์ริสันคือนักภาษาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เธอไม่ได้แค่เขียนคำ แต่เธอใช้คำเพื่อผ่าตัดเข้าไปในความซับซ้อนของความเป็นมนุษย์และสังคม เธอเคยพูดไว้ว่า เราทุกคนล้วนแต่ต้องตาย นั่นอาจเป็นความหมายของชีวิต แต่เรามีภาษา และนั่นอาจเป็นหน่วยมัดคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดจาไพเราะนะครับ แต่เป็นการเลือกใช้คำที่แม่นยำและหนักแน่น ที่จะสร้างผลกระทบทางอารมณ์และสติปัญญาไปพร้อมกัน ทำไมต้องเป็นเครื่องมือผ่าตัดครับ เพราะโลกที่ไม่ยุติธรรมมันซับซ้อนและมีโครงสร้างซ่อนอยู่ การเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้ต้องการแค่เสียงที่ดัง แต่ต้องการเสียงที่เฉียบคมที่จะเจาะทะลุมายาคติและความเข้าใจผิด เธอไม่ใช้คำพูดที่ฉาบฉวย เธอลงไปในรายละเอียดทางอารมณ์ ที่ทำให้ผู้อ่านรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและความหวังของตัวละคร นั่นทำให้เสียงของเธอไม่สามารถถูกปฏิเสธได้ เพราะมันเชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ของเราทุกคน ดังนั้นถ้าคุณต้องการให้เสียงของคุณเปลี่ยนแปลงโลก อย่าพูดแค่ความยุติธรรม แต่จงเล่าเรื่องที่ทำให้คนรู้สึกว่าความอยุติธรรมนั้นกระทบกับเขาอย่างไร หัวข้อที่ 5 ความกล้าหาญที่ไม่แปล นี่คือจุดที่นักพูดและนักรณรงค์หลายคนพลาดไปครับ เรามักจะพยายามแปลประสบการณ์ของเราเป็นภาษาที่กระแสหลัก เข้าใจง่าย เพื่อให้ได้รับการยอมรับและมีคนติดตาม แต่มอริสันทำสิ่งที่กล้าหาญกว่านั้นมาก เธอปฏิเสธที่จะแปลตัวเอง เธอเขียนถึงวัฒนธรรม ประสบการณ์ และภาษาถิ่นของชุมชนของเธออย่างภาคภูมิใจ โดยไม่มีเชิงอรรถ ไม่มีคำอธิบายเสริมสำหรับคนที่ไม่เข้าใจในทันที เพราะอะไรครับ เพราะการพยายามแปลเป็นการยอมรับว่าประสบการณ์ของคุณคือส่วนน้อยที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับส่วนใหญ่ แต่เมื่อคุณปฏิเสธที่จะแปล คุณกำลังยืนยันว่า นี่คือความจริงของฉัน และความจริงนี้มีค่าในตัวเองโดยสมบูรณ์ การไม่แปลคือการสร้างพลังงานของตัวคุณเอง เมื่อคุณใช้เสียงของคุณอย่างกล้าหาญและไม่ประนีประนอม โลกต่างหากที่จะต้องพยายามทำความเข้าใจคุณ ไม่ใช่คุณที่ต้องลดทอนตัวเองเพื่อโลก นี่คือการใช้เสียงที่ไม่ใช่เพียงการสื่อสาร แต่คือการยืนยันอำนาจ หัวข้อสุดท้ายครับ มรดกของเสียง การสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ สุดท้ายแล้วเสียงของโทนี่ มอร์ริสันไม่ได้มีไว้แค่เราอ่านหรือฟังเท่านั้น แต่มีไว้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เราเริ่มเขียน เธอเคยกล่าวไว้ว่า ถ้ามีหนังสือที่คุณอยากอ่าน แต่ยังไม่มีใครเขียนมันออกมา คุณก็ต้องเป็นคนเขียนมันเอง มรดกที่แท้จริงของการใช้เสียงของเธอคือการเปิดพื้นที่ การบอกต่อคนรุ่นหลังว่า เสียงของคุณก็มีที่ยืนตรงนี้ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครอนุญาตให้คุณพูด การใช้เสียงเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกที่ไม่ยุติธรรม จึงไม่ใช่เพียงการวิพากษ์วิจารณ์ แต่คือการสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ โดยการเป็นเจ้าของเรื่องราวของคุณ อย่าให้คนอื่นมาเล่าเรื่องของคุณ เป็นเจ้าของภาษาของคุณ ใช้ภาษาที่คุณรู้สึกเป็นตัวเองที่สุด เป็นเจ้าของความจริงของคุณ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ต้องยืนอยู่คนเดียว เมื่อคุณค้นพบเสียงที่แท้จริงของคุณ กล้าที่จะตั้งชื่อความอยุติธรรม ใช้ภาษาที่เฉียบคม และปฏิเสธที่จะลดทอนตัวเอง คุณกำลังทำตามพิมพ์เขียวของโทนี่ มอร์ริสัน และนั่นคือเมื่อเสียงของคุณจะกลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์ ที่จะเริ่มสั่นสะเทือนรากฐานของความอยุติธรรม อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คลิปนี้ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดพลังเสียงที่สร้างแรงบันดาลใจครั้งต่อไป ขอบคุณที่อยู่กับผมจนถึงตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้คุณกล้าหาญและให้เสียงของคุณทรงพลังตลอดไป สวัสดีครับ